อ่ะสวัสดีครับมาเจอคลิปต่อชมต่อครับ วันนี้มาเจออยู่กับ NkR อีกแล้วติดตามต่อครับกับทีมงาน
ไม่ได้ซื้ออะไรมากินเลยในกล้องเลย
บาลาด
แข่งกันยังไปซื้อเลยนี่
มันนี้อากาศลมเย็นหนาวนะพี่น้องเอ้ย ใช่ อยู่กับมื้อนี้ PC 30มื้อนี้ ไปเทใช่ไหมนี่
เงินยายเปรียงยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสียจักเที่ยว
อีกเที่ยวนึง
เที่ยวหนึ่งวะ
นี่จะเสร็จ แล้วก็ไปเทเฮือนยายพิษสองรถ
อ๋อที่ได้พิษ
ยายพิษสองรถครับมันเล่นถนนใหญ่นะมัน
วะ
ถนนใหญ่หลายอยู่ เยอะถนนใหญ่ยังเยอะอยู่
เออ
ไปให้บ้านเขาก็เป็นน้อย
อืม
ไปให้สะดวกใหญ่
อืม
เปิ้นก็สร้างต่ออยู่เปิ้นก็สร้างไปให้อยู่
แต่ว่า
แต่เราบ่มีเงิน
เวลามีเรื่อยๆเนาะ
เขาบ่มีเงินแต่ว่าเซ็นไว้ก่อน
ตัว
เลยเอาจะถามเขาเบิ่ง เซ็นได้อยู่วะ10 รถ
10 รถบ่
10 รถ
เจ้าเขายังได้หินขาวเอาได้บ่ไปแก้ให้อยู่ได้อยู่บ่หินขาว
เสีย ขาวเนี่ยเขาคือสิเด้ไปจกให้เจ้า
คำเตยเนี่ย
เขาจะตักให้พวก
เนาะ
มีคนตักของเจ้าสิคน
มันมีแมคโครอยู่แต่เขาติดตั้งให้เราบ่
เขา ตักให้เขารับจ้างเป็นชุด
อืม
ยกแต่หินอย่างเดียวเนาะ
เนาะ
นอกจากเขาให้เขา เอามาส่งนะคือ
เนาะต้องไปสอบถามเขา
เอาให้เขามาตักให้เขายังตักให้ เสียเวลา
จะได้ยินข่าวเวลายามฝนมันเงียบ
สบายเนาะ
สบายเลย
สบาย ตกมาขาวจั๊วเลยเนาะ
แม่แม่
ย่างก็ง่าย
มันบ่มีกี่ตุ่มวิ่ง
คือดินดิ ตอนนี้เขาต้องเปลี่ยนรอยก็ได้
พูดแล้ว800หรือ1,000หมดแล้วมาบ้านเฮา
มาบ้านเราไกล800กว่าครับ
บอกตั้งแต่ปีกายไปเด้อบ่มีคนเอามาให้
ไอ้บอกให้ไปแต่
โอ้ย
ขาวบอกไว้ ให้โรงเรียนไปคอดู
อืม
มึงถามบักตองวะตองเฮ็ดงานอยู่หินอยู่
อืม บ่
ต้องถามบักตองอยู่โรงเรียน มันไปเก็บหินขึ้นหินเนาะ
อืม
ดูเบิ่ง สร้างให้ อากาศดีนะมื้อนี้
อืม บ่ฮ้อน
ร้อนเย็นเนาะ
ลมหนาวเย็นสบาย
แดดก็แดดอากาศดีวันนี้
ไอ้นี่เงินในพิษไปนำเด้อไปเวิร์กวังเทเด้อ
ไป ยายเตียงโน่นล่ะ
อ่า ไป
ดูเท่ดูเท่
เออความดีทำมาจากบ่อแล้ว ปลาลาดพาซิ่ง
<laughs> ซิ่ง
จากสั่นหน่อยๆนะพี่น้อง
เที่ยวตัวหน่อย มันก็ไปเที่ยวกันหน่อย บอกว่านะ อยากก็ยัง ครับ ไป
ครับ
ตัวไปไหน
ไปขายของแล้ว
โอ้เขาไปอยู่แล้ว
โควิด
เขาไปข้ออีสร้อยยังวัดบ่
บอก ว่าคุณโนน สบายสบายเลย NR NKR เนาะ นี่ขาแรกๆนี่
70
70บ่ฮอด100สิเนาะ
บ่ที่ไร
รถน้อยเนาะ ตอนนี้นะบุรีแก่บ้านเฮาเนาะ
น้อย70แรง100แรงโอ้แรงอะเนาะ100แรง
แรง
เหยียบบัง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  ขับรถปิกอัพเฮานี่นี่นะ
เรา รถเนี่ย
ขับรถปิกอัพไงเครื่องมันน้อยนะ
ไปเบอร์ฟังเทแล้ว
เครื่องมันใหญ่ เล็กๆน้อย
เป็นสั่นเลยนะบอก แก้ปูนบริหารให้บอดิน
แค่คุณมอเราย่าเลิก
อย่าเลยที่เจ้า
วงการ
เรื่องวงการเลย
ขาดทุน
ขาดทุนเลย
ซื้อเหล้าอย่างเดียว เก็บดินมาเป็นเป้เงิน
เออ
ซื้อเหล้าเลยครับ
คือเรา
ไอ้จกทุนในของใกล้ค่าดินเขาเนี่ย
เออ
ไอ้ง่ายได้เรา ย่าเราคงไหวเราขาดทุนเรา ขาดทุนแล้วเอาเงินเขาไปใช้
เออ เลยที่โทษเราแก้มาสิ
โอส่งเขาเก็บมาเป็นเป้นะ เอาไปใช้อย่างอื่นเอาไป ที่ไฮโลเอ้ย เอาเงินเจ้าของคืนเขาเนี่ย ชาวบ้าน เราไปซื้อไว้ถูกไว้แล้วเลยว่าเขา ไหวเราขาดทุนเรายากเรา ขาดทุนไม่ถูกไปซื้อเหล้าไป ที่ไฮโล เก็บเงินเข้ามาซื้อ5,000ไปที่อื่นแล้วเลย ผม เฮ็ดเป็นอย่างไร ย่าเรา เราก็มีแต่ลาวนะวะ
เออ
บ้านเราหาดินเลยหน้าดิน
การจากโล2 โลได้ป่ะเนาะ
แต่เข้าไปนะ
เออ
ประมาณนี้แหละ
ประมาณ2 โลเนาะ
ลง
ประมาณ
มันตึกว่าไป
โอ้น้ำยังไหลอยู่
น้ำลงหลายหมดเนาะ
ถ้ามีสองต่อเล่นคนนะเออ
เลิกแม่บอก เฮ้ย ไหว น้ำเย็นเป็นจ้อยเนาะ
เออโอ้ยติดได้ยัง
รอเดือนห้าเนาะพอ
แม่แม่เดือน 5นะ
เดือนห้าจะลงมากินบ้าน เรียนร้อน
เดือน 5ก็จะกินยากเลยน้ำมันเลิกเนาะ
กินมาแห้งกันยังเลิกอยู่ได้เนาะ
เออวันนี้ยังเลิกอยู่10 กว่าเมตรเนาะ เดี๋ยวก็จบเลย
แต่ละปีโอ้ย
เนาะชุมชนหมู่บ้านเรา
รีบมาได้ เริ่มโตแล้ว ชื่อจะบอกเนาะ
เออไหม น้อยๆอย่างนี้
ชื่อจะบอกเนาะ เฮ้ยน่า ไปที่ไหนวะ นี่กาแฟไอ้เนี่ย เชียวเชียวไปแล้ว
จ้ะ
เชียวเชียว
นาจอง อ่าโอเคแล้ว โอ้ความเสี่ยง โอ
ปากเสียน้ โอ้รถคันนี้พ่อ เวรกรรม ได้ไป ได้มารถไปที่
เออบางทีเนาะ
ไปยังคนลาด
ปฏิเทไหน
ว่าให้เทลงดิ
ปฏิเทต่อไปนี้บ่เอาไว้รถล่าก้อนนั้นแรกเข้าไปแล้วเข้าไปกับรถ
คุณมาเทพี่ครับ ต่อไปมาเทพี่เทลงมันลุกดิ
เฮ้ยพี่บ่ มันเที่ยวบ่ได้เด้เทเนี่ย เดี๋ยว เทสุดท้ายแล้วบ่นี่โอ้ มาพี่ละเอาเทพี่ อ่ะเพิ่งครับ พี่ด่า
มันมาเท เทลงมองนี่ล่ะ
โอ้ เราไปขับรถจะซื้อ โอเค
เออละค่อยไปจะค่อยไปพ้นจังหน่อยแน่
เอาบางทีนะพี่น้อง3 รถ 4 รถ ปราบเซียน อีก ตีดากแน่ตีดากแน่ ว่าเสร็จสิ้น คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ เจ้าของที่เพิ่นเจ้าของจบดิน <laughs> อ่ะ เสร็จแล้วไปบ่อต่อ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ บ๊ายบาย
อันนี้